นี่คืออำนาจของประชาชนที่ถูกพรากออกไปตั้งแต่การรัฐประหารทุกครั้งครับกลายเป็นสถิติโลกที่น่าอับอายและแน่นอนผมเชื่อว่าไม่มีใครในโลกนี้สรรเสริญเยินยอกับการรัฐประหารดังเช่นที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่นี้
ท่านจะไปชี้หน้ากล่าวโทษแต่ฝ่ายที่ทำรัฐปฏิวัติรัฐประหารอย่างเดียวผมก็คิดว่าคงไม่ถูกนักและในความเห็นผมคิดว่าต้องโทษนักการเมืองที่ไม่ดีมากกว่าด้วยซ้ำที่ไปมีส่วนกวักมือเรียกหาการปฏิวัติรัฐประหารให้เข้ามาเพราะถ้าท่านดีจริงแล้วผมคิดว่าอะไรก็ทำร้ายท่านไม่ได้
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ จึงไม่ต่างอะไรครับกับร่างทรงที่กำลังสิงสถิตและกลืนกินเจ้าของร่างที่เป็นประชาชนมีเลือดมีเนื้อมีตัวตนให้กลายเป็นผู้รอคอยการสงเคราะห์เป็นผู้รอคอยที่ระบอบนี้โยนเศษเนื้อเพียงให้ประทังชีวิตทั้งที่เขาเป็นเจ้าของเงินภาษีเป็นเจ้าของประเทศแห่งนี้รัฐธรรมนูญที่ปฏิวัติยึดอำนาจประชาชนแบบนี้จึงจำเป็นต้องแก้ไขครับถ้าเราไม่มืดบอดตาบัวเสียจนเกินไปเราย่อมได้ยินเสียงโกรธแค้นที่วันนี้ดังระงมอยู่ทั่วแผ่นดินนี้เราต้องได้ยิน Do you hear the people sing ที่บอกว่าท่านได้ยินเสียงนั้นไหมสิ่งที่พวกผมต้องการจะล้มโละเลิกล้างเหลือบไรที่เกาะกินแผ่นดินแห่งนี้ เมื่อย้อนกลับไปดูสองปีที่ผ่านมาครับมีกฎหมายที่สสและพี่น้องประชาชนเข้าชื่อที่ถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก ฉบับด้วยข้ออ้างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน แต่ท่านอย่าลืมครับใครล่ะครับที่เป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เอาเงินไปมากที่สุดในประเทศแห่งนี้ ท่านไม่เคยมีใครที่นอนหลับในคืนที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชซึ่งเกี่ยวพันอย่างแยกไม่ออกกับทหารและสวัสดิการที่อยู่ในค่ายทหารพวกเราคงยังไม่ลืมความตื่นตระหนกที่เกิดจากคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า ของสนามมวยลุมพินีพวกเราคงยังไม่ลืมการเปรียบเทียบราคายุทธภัณฑ์ไปจนถึงเป้สนามชุดและกางเกงในทหารพวกเราคงยังไม่ลืมบทบาทของกองทัพในเหตุการณ์พฤษภาปี ห้าสาม และแน่นอนครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาปี ห้าเจ็ด ที่ศัตรูของทหารที่ควรจะเป็นผู้รุกรานแผ่นดินกลับกลายเป็นหันปากกระบอกปืนสู่พี่น้องประชาชน
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพกันทั้งระบบ ทั้งการรับราชการทหารการเกณฑ์ทหารการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนี่คือสิ่งที่ร่างรัฐธรรมนูญพยายามจะบอกว่าเรามีทางเลือกในการให้มีคณะกรรมการตรวจสอบกองทัพขึ้นมาเป็นอีกคณะหนึ่งครับนี่คือทางเลือกที่ถูกระบุในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เรียกว่าผู้ตรวจการกองทัพจำนวนสิบคน ที่มาจากสสฝ่ายรัฐบาลห้าคนสสฝ่ายค้านห้าคนกลับบ้านไปคืนนี้ท่านลองส่องกระจก ท่านดูแววตาของตัวเองครับ หากท่านไม่เห็นเพียงแต่เงาทมิฬที่กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ครอบงำท่าน ซึ่งทุกท่านก็รู้ว่าเขาคือใคร แต่จงเห็นแววตาของท่านเองครับแววตาที่เห็นว่าประเทศชาติต้องมีประชาชน ท่านอย่าหลบสายตาจากแววตาของท่าน และเรียกคืนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญที่ถูกพรากไปให้กลับคืนสู่ประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เสียที